สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนเมย์นะคะ ก็วันนี้กลับมาจากญี่ปุ่นแล้วก็ถือโอกาสมาทำ haul วิดีโอนะคะวิดีโอเปิดถุงกันว่าไปญี่ปุ่นรอบนี้นะคะ เมย์ได้อะไรกลับมาบ้างนะ ก็เดี๋ยวเมย์จะทำคลิปบรรยากาศนะคะ ที่เมย์ไปเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ มาให้ดูกันด้วยนะ แต่ก็วันนี้จะมาดูว่าเออไปญี่ปุ่นเนี่ย เนื่องจากว่า ของมันก็จะแพงกว่าที่อื่นนะคะ ก็จะรู้เป็นที่ทราบกันดีนะ ก็เมย์ก็จะเลือกแต่ไอเทมที่เมย์อยากลองจริงๆ แล้วก็น่าสนใจจริงๆนะคะ มาให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็เมย์ก็ได้ลองแล้วด้วย ซึ่งก็โอเคเลยทีเดียว ก็มีทั้งของกินของเล่นทุกอย่าง <laughs> เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า ก็เริ่มอย่างแรกละกัน เริ่มที่ อะไรดี เอาเป็นของของเล่นก่อนละกัน ของเล่นของเมย์นะคะ ก็คือว่าเมย์จะชอบ คือครั้งนี้เมย์ได้ไปดิสนีย์แลนด์ด้วย ก็จะเห็นว่าเมย์ชอบเจ้าตัวนี้ ตึ้งตึ้ง dale นะคะ นี่มาวางไม่ให้มันโล่ง ก็ไปดิสนีย์แลนด์นะคะ ก็ได้เป็นของฝากติดไม้ติดมือเล็กๆน้อยๆของตัวเองนะคะ มาก็อย่างแรกเป็นนี่เลย เป็นกระเป๋าตังค์นะคะ กระเป๋าตังค์ของ ดิสนีย์ก็จะเป็น pattern มิกกี้แบบนี้ นี่เลย น่ารักมากนะคะ ใส่อะไรใส่พวกการ์ดอะไรได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีช่องเศษตังค์ด้วย อันนี้โอเคมากๆ ชอบลายมันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกระเป๋าใส่ของจุกจิกนะ ก็ตามภาษาผู้หญิงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋ารูปมิกกี้แฮมเบอร์เกอร์ นี่ข้างก็จะเป็นแบบนี้ เปิดมาข้างในนะคะ ก็ไว้ใส่ของจุกจิก แล้วก็มีกระเป๋า Dale นี่ กระเป๋าใส่ของเหมือนกัน แต่ว่ารอบนี้ไปไม่ได้ซื้อตุ๊กตา Dale มา เพราะว่ามันไม่น่ารักเหมือนเหมือนตัวเวอร์ชันดิสนีย์ที่ฮ่องกงเนี้ยนะคะ เมย์ก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรมาเลย ต่อไป เป็นพวงกุญแจ อันนี้ความจริงมันจะมาเป็นคู่นะ แต่เมย์ก็ให้คนอื่นไปอีกอันหนึ่ง ก็จะเป็นรูป Dale แบบนี้ ต่อไป อันนี้เป็นความต้องส่วนตัว ความจริงมันก็ไม่ได้น่าซื้อเลยหรอก เป็นตะเกียบ เป็นตะเกียบนะคะ ของ Dale นี่นะคะ ก็เอาไว้กิน นี่เป็นความบ้าส่วนตัวนะ ต่อไปเป็นเรื่องในส่วนของของกินนะคะ ของกินเนี่ย ถอยออกมาหน่อย ของกินเนี่ย เนื่องจากว่าที่ญี่ปุ่น อาหารก็โอเคนะคะ อร่อยเมทานได้ทุกอย่างอยู่แล้ว แต่ก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ไม่ควรพลาดคือขนมญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งเมย์ก็ซื้อมาเยอะเหมือนกันนะคะ กินทำลายล้างไปบ้างบางส่วนแล้ว ก็นี่เลยอันแรก จึ้งอันนี้เป็นความบังเอิญเจอ อันนี้เป็นคุกกี้ของของฮาเนดะ airport นะคะ เป็นคุกกี้ที่สนามบินฮาเนดะที่เมย์กลับมาเนี่ย เขาทำเป็น limited นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ มันจะเป็นมีรสช็อกโกแลตกับ รส ธรรมดานะคะ อร่อยมาก อร่อยไหมตอนแรกไม่คิดว่าจะโอเค แต่ก็อร่อย กินจะหมดแล้วนะคะ ต่อไปอันนี้หาซื้อได้ตามซุปตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป อันนี้เป็นลอตเต้ครันกี้นะคะ เป็น เหมือนคิทแคทแต่ว่าจะมีกรุบๆข้างในอย่างนี้เป็นรสไอติมวานิลา คิทแคทความจริงคิทแคทมีเยอะรสมาก แต่ว่าเมย์หาไม่ค่อยเจอ เนื่องจากว่าไม่ได้เข้าเมืองแบบ ไม่ได้เข้าไปอยู่ในเมืองใหญ่ๆนานนะคะ ก็ซื้อในซื้อในร้านสะดวกซื้อเอา นี่เป็นคิทแคทรสวานิลาไอซ์นะคะ อร่อยเหมือนกัน ข้างในจะมีห้าชิ้น นี่ ต่อไปอันนี้เป็นขนมฮิต เมย์กินตั้งแต่เมย์เด็กๆมากแล้วตั้งแต่ตั้งแต่แม่ไปญี่ปุ่นช่วงแรกๆนะคะ ครั้งแรกๆเลย อันนี้เป็นขนมฮิโยโกะ ฮิโยโกะ นี่เป็นขนมลูกเจี๊ยบนะคะ เมย์เดี๋ยวเมย์จะขึ้นรูปให้ เมย์ขึ้นรูปในอินสตาแกรมเลยนะ มันเป็นขนมรูปลูกเจี๊ยบแบบนี้ ข้างข้างในเป็นไส้อะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าเป็นขนมที่อร่อยมาก ขนมญี่ปุ่นนะคะ ถ้าใครที่เริ่มกินแรกๆแล้วไม่ชอบกินขนมหวานมากๆเนี่ยจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะหวานทุกอันแหละ แต่คือญี่ปุ่นเขากินขนมหวานเขาจะสไตล์เนี้ยนะคะ ต่อไปเป็นขนม ซาซาเอะซัง นี่ ซาซาเอะซัง อันนี้เป็นแบบเวอร์ชันนี้คือแม่แนะนำว่าอร่อยนะคะ ก็คือว่ามันจะเป็นเพชรดีกรีตระกูลของซาซาเอะซัง พอเปิดออกมาปั๊บ มันหายไปห่อนึง หายไปสองห่อแล้วอะเหลือห่อเดียว นี่ มันก็จะเป็นตัวตุ๊กตาตุ๊กตุ่นที่แบบพิมพ์ออกมาเป็นรูปตัวคนแก่ รูปตัวปู่ย่า ตายายปุงป้าน้าอาอะไรอย่างเงี้ย เป็นเหมือน เป็นรสชาติมันเหมือนขนมแป้งขนมโตเกียวบ้านเราอะอร่อย นี่ ซาซาเอะซังนะคะ อันนี้ก็ดังเหมือนกัน ต่อไปอันนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก นี่เลย โตเกียวบานาน่า อันนี้เป็นเวอร์ชั่นแกะห่อแล้ว เวอร์ชั่นทำลายล้างแล้วนะคะ นี่ ก็เป็นโตเกียวบานาน่ารุ่น original นะจ๊ะ ขนมก็มีประมาณนี้นะคะ หมดไปบ้างแล้วบางส่วน ต่อไปเป็นส่วนสำคัญคือ makeup ของเรา makeup นะคะ เมย์ก็ ซื้อมาอย่างที่บอกว่า เนื่องจากว่าเครื่องสำอางเขามันแพงแล้วในส่วนตัวเมย์รู้สึกว่า palette เขาค่อนข้างที่จะสีมันโทนโทนเดิมกับที่เมย์เคยระห่ำซื้อไปแล้วเมย์ก็พอแล้วอ่ะมันถึงจุดพอแล้วก็ หยิบเอาเฉพาะตัวที่มันเด่นๆและน่าสนใจจริงๆมาให้ดูนะคะ ก็ คนญี่ปุ่นแนะนำนะคะ เป็น อาหารเสริมที่ช่วย มันไม่ใช่อาหารเสริมมันเป็น เขาเรียกมันเป็นสมุนสมุนไพรสกัดที่ช่วยเรื่องการควบการเผาผลาญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เมย์ยังไม่ได้ลองนะ แต่ตัวคนคนผู้ใหญ่ที่เขาเป็นคนญี่ปุ่นที่เขาอยู่ใกล้ตัวเมย์เนี่ยเขาทานประจำนะคะ ซึ่งมันก็ช่วยได้ดี ซึ่งเขาทำคือเขาทานตัวเนี้ยควบคู่กับการออกกำลังกายไปด้วย มันก็จะมีเวอร์ชั่นผู้หญิงกับเวอร์ชั่นผู้ชายนะคะ คือถ้าถ้าทาน อันนี้คือถ้าทานควบคู่การออกกำลังกายเมย์มั่นใจว่าได้ผลเนื่องจากว่าผู้ใหญ่ที่ ทานของเมย์เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะพึงพอใจมากๆ เขาถึงได้แนะนำมานะคะ ต่อไปอันนี้ซื้อมาเปลี่ยนนะคะชิเซโดที่ดัดขนตานะ เป็นที่ดัดขนตายี่ห้อประจำที่ใช้ แต่ว่าอันเก่ามันมันจะเสื่อมแล้วอ่ะ ก็เลยซื้อตัวใหม่มา ต่อไปมาถึงในส่วนของอันนี้ยาทาเล็บนะคะของ Canmake คิดว่าอีกไม่นานก็จะเข้ามานะ เป็น Canmake Gel Volume Top Coat นะคะ คือช่วงนี้เนี่ยเขาก็จะฮิตการใช้ Top Coat ที่มีลักษณะให้ finish look เหมือนเจลอะคือมันจะเงาเงา ยุ่นยุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็น feel นี้มากกว่า top coat แข็งๆแล้วนะเดี๋ยวนี้ มันก็เมย์ก็ซื้อมาลองนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีก็เอามาลองดู คิดว่าในไทยมีแน่นอน ต่อไปมาถึงในส่วนของ cleansing cleansing นะคะเมย์เคยโพสต์ไว้ใน Instagram แล้วว่าเมย์เจอ cleansing ที่ถูกใจที่ที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วถูกกับผิวมากๆ แต่มันมีปัญหาเรื่องการซื้อค่อนข้างยาก แต่ก็อันนี้ได้มาลองตอนแรกเนี่ย ไม่ได้ซื้อ คือตอนแรกเอา cleansing oil ไป แต่รู้สึกว่าผิวมันไม่โอเคกับการใช้ cleansing oil เลยไปหาเปลี่ยนนะที่นู่น ซึ่งได้ตัวนี้มา เป็นตัว โอ อาร์ พี โตเกียวนะคะ Deep Cleansing Gel นี่ ตัวนี้เป็น cleansing แบบเจลที่เนื้อมันจะเป็นเหมือนเจล แล้วก็พอถูเนี่ยมันจะช่วยดึงเครื่องสำอางออกมา แล้วก็พอล้างออกเนี่ย มันก็จะละลายเครื่องสำอางออกไป ซึ่งไม่มีฟองเลยนะคะ ถ้าเทียบกับตัวซินมี่ที่เมย์ใช้อยู่ตัวนั้นจะมีฟองนิดๆอะถ้าเทียบกับตัวนี้ซึ่งเมย์ไม่ค่อยได้ใช้เปลี่ยน cleansing gel บ่อยๆ แต่พอมาเจอตัวนี้คือมันคือไม่มีฟองจริงๆนะคะ มันก็ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงด้วย แล้วก็ล้างเครื่องสำอางได้ค่อนข้างดี แล้วคือยี่ห้อนี้หลายผลิตภัณฑ์ของในไลน์ของเขาเนี่ยมันได้รับรางวัลคอสเมของญี่ปุ่นนะคะ เมย์ก็เลยสนใจแล้วก็พอลองก็ประทับใจมากๆ ทีนี้ว่าเมย์จะหาซื้อตัวเนี้ย หาตัวเนี้ยมา spare ไว้ แต่ว่าหาใน dark เท่าไหร่ก็หาไม่เจอ มันดันไปมีเป็น cleansing oil ซะมากกว่า ก็น่าเสียดายมากๆเลยไม่ได้เลยซื้อมาเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งมันก็คือมันเขียนว่าเป็น spot clean cleaner นะคะ แต่มันเหมือนกับไว้ใช้ล้างสิวเซียนหรือเปล่าเมย์ไม่ใช้ทำความสะอาดบริเวณจมูกหรือเปล่าเมย์ไม่แน่ใจ คือพยายามหาตัวนี้มา spare แต่ก็ไม่มีนะคะ ก็เลยเอาตัวนี้มาเกาะ หาซื้อยาก อันนี้หาซื้อยากจริงๆ ต่อไปมาในส่วนของลิปกลอสนะคะ ช่วงหลังๆไม่ค่อยได้ซื้อลิปกลอสแล้ว แต่ก็ไปถูกใจตัวนี้ ตัวนี้นะคะเป็นของ Rimmel London นะคะ ชื่อรุ่นคือ Soft Creamy Essence Rouge นะคะ เป็นตัวใหม่ที่ออกที่ญี่ปุ่น เบอร์นี้เป็นสี อันนี้เป็นเมย์ไม่แน่ใจว่าเบอร์สีอะไรนะ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้อีกทีนะคะ เดี๋ยวต้องอ่านภาษาญี่ปุ่น แต่ว่าเพิ่งเรียนยังไม่คล่องนะคะ เดี๋ยวเขียนใส่ให้อีกทีนึง เป็นเนื้อลิปกลอสที่มีลักษณะเป็น ไม่มี shimmer นะคะ แล้วเนื้อค่อนข้างที่จะข้นมากทีเดียว ซึ่งใช้แล้วชอบ ความรู้สึกให้ให้ความรู้สึกเหมือนลูนาโซเลย ก็โอเค ต่อไปรองพื้นนะคะ รองพื้นไปเจอรองพื้นเนื่องจากว่าไม่ได้เอารองพื้นไป เพราะไม่อยากตอนแรกไม่อยากทา แต่ทีนี้รู้สึกว่าเออก็อยากลองรองพื้นตัวหนึ่งซึ่ง Pixie Woo นะคะ คนเป็น YouTube Guru ซึ่งเมย์ดูอยู่เนี่ย เขาแนะเขาใช้บ่อย เมย์เห็นว่าเขาใช้บ่อยแล้วมันดูมันดูให้ให้ complete look ที่โอเคอะไรเงี้ยก็คือบอง บอจัวนะคะ Healthy Mix Serum นะคะ Gel Foundation นี่เลย ก็คือเป็น gel foundation นี่แหละ เมย์ใช้สี ห้าสิบสาม นะคะ Natural เอ้ย Beige Light Beige นะคะ เป็นสีที่พอดีกับผิว คือถ้ามันจะ อันนี้เป็นเฉดที่สามมั้งมีสี่เฉด เฉดที่สี่ก็จะเข้มไปแล้ว คือตัวนี้เป็น gel foundation ซึ่งให้ look ที่ค่อนข้างจะ glow นิดนึง แล้วก็ เบาหน้ามากนะคะ แต่ก็ให้การปกปิดระดับปานกลาง พอยสำคัญคือมันเป็นเจลที่เป็น gel foundation ที่เนื้อเบานะคะ ไม่หนักหน้าเลย แล้วก็โอเคกับมันมากๆ นี่ตัวนี้นะคะ ก็น่าลอง ต่อไป อันนี้เป็น อ่ะ palette ตา palette ความจริงญี่ปุ่นตอนนี้ palette ตาออกมาใหม่เยอะมาก แต่ว่าเมย์ไม่ได้ซื้อมาเนื่องจากเมย์มองว่าสีโทนมันจะเป็นโทนซ้ำๆเดิมๆที่เมย์มีนะคะ แต่นี้ก็ซื้อมาอันนึง ก็คือเป็น Integrate ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ โทนสีจะเป็นโทนแบบ อันนี้จะเป็นโทนส้มที่แบบอมชมพู อะไรอย่างเงี้ย กับสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ความจริงไม่ใช่โทนสีใหม่อะไรนะ แต่ว่าชอบอายแชโดว์สีตัวนี้ของมันมากนะคะ ก็เลยสอยมาหนึ่งอัน ต่อไปเป็นน้ำยา หยอดตา สำหรับคนใส่คอนแทคเลนส์นะคะ บางคนก็จะมีอาการตาแห้งแบบช่วงตกเย็นอะไรอย่างเงี้ย อย่างเมย์ก็จะเป็นช่วงแบบใส่มานานๆแล้วจะเริ่มตาแห้งนะคะ อันนี้ลองมาจากดูมาจากกูรู YouTube สิงคโปร์เขาไปซื้อตัวนี้มา ลิชชี่นะคะ อันนี้เมย์ไม่แน่ใจว่ามีไทยในไทยหรือเปล่า ซึ่งแพ็กเกจมันน่ารักมาก มันคือน้ำยาหยอดตา สำหรับคนใส่คอนแทคหรือว่าไม่ใส่ก็ได้ เป็นกลิ่นแบบลิ้นจี่ ซึ่ง เวลาหยอดไปแล้วมันจะได้เหมือนกลิ่นของลิ้นจี่นิดๆนะคะ นี่ ก็น่ารักดี อันนี้ซื้อมาเพราะว่าที่นู่นมันลมแรงนะคะ แล้วตาแห้งง่าย หมดแล้วนะคะสำหรับ ไอเทมนะคะที่ไปสอยจากญี่ปุ่นนะคะ ก็เรียกว่า สอยแบบมีสติพอสมควรนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆได้ละกันว่าไปญี่ปุ่นนะคะ อะไรที่น่าซื้อน่าสอยบ้างนะคะสำหรับอันนี้เป็นสำหรับตัวเมย์นะ ซึ่งยอมรับว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ย ค่อนข้างจะแพงสำหรับ สำหรับทุกสิ่งอย่างอะตั้งแต่ของกินจนถึงของใช้หรืออะไรก็ตามนะคะ ก็เลือกซื้อเลือกหากันดีๆละกันนะ ก็วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย